บ สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้นำมีดควาญช้างหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพมาให้รับชมกันนะครับ ควาญช้างเล่มนี้ก็มีความยาว สิบเจ็ด นิ้วนะครับ สิบเจ็ด นิ้วครึ่ง เฉพาะใบเขาก็ สิบ นิ้วครึ่ง สวยงามมากกันเป็นเหล็กดำนะครับ เหล็กดำสวยเลย ด้ามไม้ ฝักไม้ พวกทองฝาบาทที่เคยมีอยู่ก็หลุดลอกไปตามกาลเวลานะครับ แต่ว่าความสมบูรณ์ของฝักไม้ของเขาเนี่ยก็ยังคงดีอยู่ก็เลยไม่ได้ไปรัดหวายเพิ่มเติมนะครับ เก่ามากครับเล่มนี้ เก่าสวยเลย เดี๋ยวมารับชมความงดงามด้านในเขากันนะครับ อ่า เล่มนี้นะครับก็จะเป็นฝีมือการตีของช่างสอน เป็นลายโพช่างสอนนะครับ ซึ่งหายากมากเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย เสมาใบโพที่ผมมีหรือผมเห็นมาเนี่ยจะเป็นของช่างฉิมเสียเป็นส่วนใหญ่ แต่เล่มนี้เป็นมีดช่างสอนนะครับ ก็ความงดงามเขาเนี่ยก็ไม่แพ้ช่างฉิมเลย ลักษณะใบมีดก็ใหญ่หนาแบนสวยดีนะครับ ใครที่ชื่นชอบมีดควานช้าง ขนาดใหญ่ๆ สวยๆแบบนี้ก็ลองติดต่อสอบถามผมมาได้เลยนะครับ นานๆจะได้มีดสวยๆอย่างนี้มาสักทีนึง ต้องบอกก่อนว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนับวันยิ่งหายากมากนะครับ แม้จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้ก็จริงคือมีแล้วหมดไปนะครับ ไม่ได้ว่าจะหาได้ตลอด เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มาเห็นคลิปนี้แสดงว่ามีบุญนะครับ ถือว่ามี อ่า เขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์นะครับกับหลวงพ่อเดิมถึงได้มาเห็นคลิปวิดีโอนี้ถึงได้มาเห็นช่องผมนะครับ ได้มาเป็นกัลยาณมิตรของกันและกัน เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นช่องของผมนะครับ ใครที่เห็นแล้วก็ถือว่าเรามีบุญสื่อถึงกันนั่นเองนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมเนี่ยเป็นที่ต้องการของคนทั่วไป เพราะว่าเป็นหลวงพ่อเป็นครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียง แล้วก็มีความเข้มขลังด้านวิชาอาคมนะครับ แล้วก็เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วย แต่การที่จะได้วัตถุมงคลของท่านนี่ไม่ใช่ว่าจะได้มากันง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะเช่าบูชาได้ทุกคน ทุกคนต้องมีความเชื่อ มีความศรัทธา และต้องมีบารมี มีบุญมากเพียงพอที่จะได้ครอบครองหรือสะสมวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมท่านนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครชอบสนใจนะครับ มีดควานช้างสวยๆเล่มนี้หรือมีดเล่มอื่นๆในช่องของผม ก็อย่าลืมโทรมาติดต่อสอบถามกันได้นะครับ สวยงามมากเป็นมีดแท้ มีดหายากนะครับ เล่มนี้ได้มาจากบ้านคหบดีท่านหนึ่งแถวแถวตาคีนะครับ เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นลูกศิษย์สายตรงของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเลย เพราะฉะนั้นแล้วมีดที่มาจากครอบครัวนี้หรือมาจากตระกูลนี้เนี่ย จะสวยทุกเล่มนะครับ แล้วก็สภาพดีทุกเล่ม เพราะว่า เป็นแบบ คหบดีเนาะก็การเก็บรักษาก็เก็บดีอยู่แล้ว มีดจะไม่ช้ำเลยนะครับ มีดจะไม่ผ่านการใช้งานเลยคือ ท่านได้มาท่านก็เก็บไปนะครับ เก็บจน ปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าท่านจะไม่อยู่แล้ว แต่ว่าก็ยังลูกท่านก็ยังอยู่นะครับ ลูกหลานท่านก็ยังอยู่ ก็ได้แบ่งปันมาจากตระกูลนี้นะครับ ยังไงถ้าชื่นชอบมีดสวยๆ ลักษณะดีๆนะครับ พุทธคุณดีเยี่ยมเข้มขลังสวยงามก็ อย่าลืมติดต่อสอบถามมาทางอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมได้เลยนะครับ เป็นมีดควานช้างลายโพช่างสอนจัดเป็นมีดยุคกลางๆ อายุก็เก้าสิบกว่าปีเกือบหนึ่งร้อยปีเข้าไปแล้ว วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนับวันยิ่งหายากนะครับ แล้วก็ราคา จะสูงขึ้นทุกวันทุกวันด้วย ถึงแม้ว่า จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้แบบนี้ก็ตามนะครับ ก็เล่นหาเช่าหากัน เหลือเกินนะครับ มีแล้วก็หมดไปมีคุณค่าดั่งทองคำนะครับ ใครที่ชื่นชอบมีดเล่มใหญ่ๆ ควานช้างใบหนาๆแบบนี้ เหล็กสวยมากนะครับ เล่มนี้ผมว่าน่าพิจารณามาก สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ละกัน ใครที่ชื่นชอบสนใจอยากรู้ราคาอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรมานะครับ หรือจะไลน์แอดไลน์มาคุยกันก็ได้ รายละเอียดผมก็ จะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากครับ